เรื่องราวของข้อมูล ตัวเลข สถิติ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่าเบื่อสุดๆ โดยเฉพาะในสมัยเรียน แต่บนโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้ มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวเลขมากมาย ที่มีทั้งสาระและความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกัน ซึ่งวันนี้ hon hot จะพาคุณไปพบกับความจริงเหล่านี้ ที่ฟังดูน่าสนใจ ดูเหมือนจะโม้ แต่มันคือเรื่องจริงค่ะ หนึ่งล้านวินาทีน้อยกว่า สิบเอ็ด วัน แต่ หนึ่งพัน ล้านวินาทีมากกว่า สามสิบเอ็ด ปีค่ะ พื้นที่ของมหาสมุทรประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถูกสำรวจ ส่วนพื้นที่ก้นมหาสมุทรที่ยังไม่สำรวจคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์ทั้งหมดอาศัยอยู่ซีกโลกทางเหนือค่ะ ในวันแรกของยุทธการแม่น้ำซอม ในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง อังกฤษสูญเสียทหารไป สองหมื่น คนในวันแรกเท่านั้นค่ะ โฟตอนจะใช้เวลาหลายพันปีในการเดินทางจากจุดศูนย์กลางดวงอาทิตย์ไปยังพื้นผิว จากนั้นจะใช้เวลาแค่ แปด นาทีในการเดินทางไปถึงโลก และใช้เวลาอีกไม่กี่วันในการเดินทางออกจากระบบสุริยะค่ะ สมาชิกของสภาคองเกรสกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นมหาเศรษฐีค่ะ นักแข่งรถ เอฟ วัน อาจสูญเสียน้ำหนักตัวได้ถึง ห้า กิโลกรัมในทุกๆการแข่งขันค่ะ แมวจรจัดในออสเตรเลียกำจัดนกไปประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านตัวต่อปี นั่นหมายถึงนก หนึ่ง ล้านตัวต่อวันค่ะ มีรั้วในประเทศออสเตรเลียที่ยาวกว่าระยะทางจากกรุงเทพไปโตเกียวถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรค่ะ เมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีก่อน มีประชากรบนโลกเราประมาณ ห้า ล้านคนค่ะ ถ้าโลกมีขนาดเท่ากับลูกบาสเกตบอล ชั้นบรรยากาศก็จะหนาพอๆกับสีที่ทาบนกำแพง สิ่งเดียวที่แยกเราจากความหนาวเย็น และสุญญากาศของอวกาศคือ ชั้นก๊าซบางๆที่ถูกยึดไว้ด้วยแรงโน้มถ่วงนี้ค่ะ นครรัฐวาติกันมีพระสันตะปาปาราว สองถึงสาม คนต่อพื้นที่หนึ่งตารางไมล์ค่ะ มีผู้คนเพียง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สนุกกับงานของพวกเขาจริงๆค่ะ ผู้ชายชาวโซเวียตที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รอดชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ มีผู้คนประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ที่อ่านคำว่า Wi-Fi ว่า Wi-Fi ค่ะ ระยะทางจากร่องลึกก้นมหาสมุทรมาเรียนา จุดที่ลึกที่สุดในโลกใต้มหาสมุทร ขึ้นไปจนถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ที่สูงที่สุดในโลก มีระยะทางแค่ สิบเก้าจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ชาวอเมริกันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถจ่ายค่ารถพยาบาลฉุกเฉินที่สูงถึง สี่ร้อย เหรียญ หรือราว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทได้ค่ะ ทีเร็กซ์ กับสเตโกซอรัส ไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกัน ทีเร็กซ์ อยู่ใกล้กับยุคของมนุษย์มากกว่ายุคของสเตโกซอรัสค่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้นหาบน Google ทุกวัน เป็นสิ่งที่ไม่เคยถูกค้นหามาก่อน ซึ่งมีแนวโน้มสูงขึ้นในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาค่ะ ค่าเฉลี่ยของจำนวนขาของมนุษย์เรามีค่าน้อยกว่า สอง ค่ะ